ตอนนี้กูท้อแกนพีชมากเลย อยากรู้สาเหตุไหม นี่ นี่คือสิ่งที่ทำให้กูท้อแกนพีชไว้นะตอนนี้ คือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่ากำลังนั่งเล่นอยู่เว้ย เนี่ยกำลังนั่งเล่นอยู่หลังจากอัดคลิปเมื่อกี้เสร็จใช่ไหม คือคลิปนี้ขอไปคลิปสั้นๆแล้วกัน คือกำลังนั่งเล่นอยู่เว้ย แล้วมันน่ากำหมัดมากเลย คือกำลังจะนั่งฟาร์มเรือแกนพีชอย่างเงี้ย ว่าเออไหนๆก็ไหนๆมาฟาร์มเรือหาคอนเทนต์ดีกว่า ปั๊บเนี่ย แล้วอยู่ดีน้องก็จมน้ำไป โอ้โหงงมากเลย น้องเขาบอกว่าเออน้องจมน้ำแล้วก็เออเราก็เดินไปดู นี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้น ฮะ ซึ่งแล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกเพลียมากที่สุดไหม ก็ เอ่อเนี่ยสิ่งที่ทำให้เพลียก็คือกดถือป้ายปั๊บกดคลิกซ้ายทั้งที่เน็ตยังไม่หลุดนะก็คุยกับน้องปกติเว้ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเว้ย ตาทะเลนิ่งไปแล้ว ปั๊บเน็ตหลุด <laughs> โอ้กูท้อว่ะไอ้เหี้ยพอไอ้เหี้ยจบคลิป